ผมช่างจากบริษัท C2 Coating นะครับผม วันนี้มีน้ำยาเคลือบเซรามิกจากเยอรมนีมาแนะนำลูกค้าครับผม อย่างคันนี้ก็เหมือนกัน คันนี้ก็ทำการเคลือบเซรามิกจากน้ำยาของเยอรมันครับผม จะไม่แนะนำวิธีการเคลือบแล้วก็ คุณสมบัติของน้ำยานะครับผม อย่างคันนี้ก่อนที่เราจะเคลือบเราก็จะเตรียมชั้นผิวก่อน ระดับ 3 ขั้นตอนเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ก็คือขัดหยาบระดับกลางแล้วก็ขัดเงานะครับผม อย่างคันนี้มองดูรถอาจจะใหม่อาจจะเงาก็จริง แต่ว่ามันจะมีรอยขนแมวเล็ก ๆ ที่เรามองไม่เห็นอยู่ เราจะใช้เป็นไฟเพื่อส่องดูรอยขนแมว อย่างคันนี้ผมก็เก็บหมดแล้วก็คือขัดเคลือบเตรียมพร้อมที่จะลงเซรามิกแล้วครับผม อันนี้ยังไม่ได้ลงนะครับเงาขนาดนี้ แต่ถ้าลงแล้วจะเงาขนาดไหน เดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันนะครับแล้วก็ส่วนน้ำยาของเราที่นำเข้าจากเยอรมนี เป็นน้ำยาที่มีคุณภาพสูง ป้องกันความร้อน ป้องกันแสง UV ขี้นกยางไม้คราบยางมะตอยละอองสีต่างๆ ได้หมดเลย แม้แต่สารเคมีต่างๆ ถามว่าสารเคมีมาจากไหน สารเคมีมาจาก หลายอย่าง แล้วก็ที่สำคัญสารเคมีก็คืออยู่ที่คาแคร์ครับผม คาแคร์เขาจะมีน้ำยาสารเคมีชิ้นหนึ่งก็คือเป็นตัวสลายคราบ เพื่อป้องกันพวกคราบอะไรต่างๆ พวกกัดรอยต่างๆเนี่ยน้ำยาเซรามิกของเราสามารถป้องกันได้ครับผม สินค้านำเข้าจากเยอรมนีของเราเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเลยครับที่นำเข้า น้ำยาเคลือบเซรามิกตัวนี้ อยากให้ลูกค้าได้รู้จักแล้วก็ลองใช้น้ำยาของบริษัท C2 Coating ดูนะครับ ฝากลูกค้าติดตามของ C2 Coating เซรามิกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวพามาชมรถที่เคลือบเซรามิกเสร็จแล้วนะครับผม นี่คือเคลือบเสร็จแล้วนะครับ จะออกมาใหม่เงางามแบบนี้เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่ารถป้ายแดงรถที่ใช้งานมาแล้ว คุณสามารถดูแลรถได้หมดทุกรุ่นทุกคันทุกขั้นตอนเลยนะครับผมจะออกมาแบบนี้ทุกคันเลยครับผม ป้องกันแสงแดดป้องกันแสง UV ต่างๆ ทนทานต่อความร้อนสูงสำหรับอากาศเมืองไทยของเรานะครับ ป้องกันคราบนกคราบขี้นก ยางไม้ ยางมะตอยละอองสีต่างๆ แม้แต่สารเคมีถามว่าสารเคมีมาจากไหนก็คือที่ผมกล่าวไว้เบื้องต้นแล้ว เป็นสารเคมีมาจากน้ำยาคาแคร์หรือน้ำยาล้างรถต่างๆ ว่าจะเป็นตัวสลายคราบ น้ำยาเซรามิกของเราสามารถป้องกันได้หมดเลยนะครับผมจะออกมาแบบนี้เลย เคลือบครั้งหนึ่งอยู่ได้ 3 ปี รับประกันงาน 3 ปีนะครับ เป็นน้ำยาจากเยอรมนีของไทย เราเป็นคนเจ้าแรกที่นำเข้าจากเยอรมนีครับผม อยากให้คนรักรถทุกคนได้ลองมาใช้น้ำยาเซรามิกของเยอรมนีดูกันนะครับผมจะออกมาการันตีครับจากเยอรมนี 15 ปีที่เยอรมนีการันตีมาครับผม 1 ครั้ง ยาวนานถึง 3 ปีเต็ม ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลย ดูแลรถง่ายๆล้างรถล้างฝุ่นธรรมดาไม่ต้องเคลือบไม่ต้องดูแลทุกอย่างจบในขั้นตอนเดียว แตกต่างจากน้ำยาอย่างอื่นทั่วไปน้ำยาอย่างอื่นลูกค้าอาจจะเคลือบ 3 เดือน 1 ครั้ง 6 เดือน 1 ครั้ง แต่เยอรมนีไม่ต้องครับจบปัญหานั้น แบบนี้เลยครับผม 1 ครั้ง 3 ปี ลูกค้าว่าคุ้มไหมลองดูครับผม